เนี่ยได้ทั้งกระดูกได้ทั้งซีนเครื่องในได้ครบทุกคนเลย นี่ เป็นคนกะโลกกะลา นั่นก็ปาดมือเจ้าของ ตอนนี้ มาคิด คิดโคกระด้วยเบือพัก นี่ อ่าตัว ตอนนี้ก็ ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสู่คู่สู่คนเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งไทยหรือว่าพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งลาวรวมทั้งพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศที่กำลังติดตามนะครับส่งคลิปสอนขอทักทายสบายดียามสายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องยามสายๆมื้อนี้สอนก็ไม่ได้พาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินทางเลิศได้มื้อนี้นะเพราะว่ามื้อนี้สอนเอาซี้นหมูนำเขาเจ้าเนาะเอาเฮาเดียวกับสาวพรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพูดหนึงน่ะแสนกีบเป็นเงินไทยก็ น่าจะประมาณ สองร้อยประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว้าวเซอร์เพราะว่าเงินไทยมือขึ้นมือลงเนาะมาแลกเป็นเงินลาวนะทุกคนแต่สาวพรเพิ่นไปเอาแล้วทุกคนเพิ่นไปเอามามาปะอยู่เฮิรนเพิ่นนะเพิ่นปั่นเหลือเรียบร้อยเพิ่นเอามานะแต่สอนไม่ได้ไปเอาเนาะเฮ้ยสาวพรเพิ่นไปเอาไปพ่อพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้สอนก็สิได้เข้าในบ้านเฮาไปเอาซีนหมูนะมัน สาวพรก็อยู่เฮิรนสาวพรพุ่นละพ่อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเอามาแล้วนะซีนหมูเขาเจ้าลุมมื้อนี้นะก็จะสอนสิไปก็สอนก็ขอขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ท่านที่เข้ามาติดตามได้เป็นกำลังใจเฮอสอนเลยที่เข้ามาใหม่ก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเฮอสอนพอดีแห้งเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเด้อพ่อพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศลมแห้งลมหนาวๆพ่อพี่น้องเอ้ยสอนก็เจ็บคอแน่เพราะว่ายาร้อนยาหนาว สุขภาพก็เป็นแปลนนำบิทันพ่อพี่น้องไปเดี๋ยวสอนสิได้เฮาในบ้านก็มานี้นะเอาไปเอาซีนหมูมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็มื้อนี้ได้อาหารดีแต่เช้าแท้พี่น้องอาหารเกิดแต่เช้านะมื้อนี้นะ เดี๋ยวสิได้ย่างไปเฮือนสาวพรก่อนพี่น้องเฮามาฮอดในบ้านพี่ได้เพราะว่าบ้านสอนเนี่ยอยู่เหนือพุ่นพี่น้องเอ้ย แต่พรเพิ่นเอามาฮอดเฮือนแล้วนะเอาพูดนึงเอาเฮาเดียวคนละครึ่งพ่อพี่น้อง เพราะว่างบน้อยต้องเอาน้อยๆนะทุกคน ไปเดี๋ยวสิได้ย่างไปก่อน มาฮอดเฮือนสาวแป้งนี่เขาเจ้าแจกขนมให้น้องเอ้ยมีฮอดเฮือนสาวพร <laughs> มีฮอดเฮือนสาวพรซ้ำได้ มาตูดขนมก่อน ได้ยินข่าวว่าแจกขนมหูดังดีเท่าไรใด นี่คนก็หลายแห้งคนเลยแจกขนมมาเด็กน้อย ป้าขนมกะ แจกเขาเด็กน้อยกินมั้ยนะ <laughs> มานำกินฮอดมานำกินฮอดเทินนะเขาได้ <laughs> ได้ยินข่าวว่าสาวแป้งแจกขนมนำฮอดเทินโลดมัน
บอกเขามาแน่ทางเหนือนะ
คาบิจางอันนี้บอกเด็กน้อยนะ ป้าตุ ไอ้ลูกแม่น้องเตนมั้ยนะ <laughs> โอ้ ตายคนอยู่ทุกคนเลยขนมเพิ่นแจกกะ ขนมไข่เนาะ ไปก่อนได้สแป้งขอบใจเด้อขนมซองทง <laughs> ขอบใจหลายๆชิ้นหมูป่า <laughs> นี่เฮิร์นสาวพรนี่ เอา เอาเฮาเดี๋ยวเขาล่มมื้อเช้านี่เด้มาเอาซีนมาแวะซิมขนม <laughs> เฮิร์นเฮิร์นสาวพร ซื้อเฮาเดี๋ยวเดี๋ยวไปก็เด้อเขามาขอบใจหลายๆ <laughs> มาแวะกินขนม <laughs> ไปเฮิร์นสาวพรก็วันนี้ ผู้คนสาวพรอยู่ข้างนั้นแหละทุกคนนะผู้ เอาขนมนางสแป้งสองถุงทุกคนเลยถุงหนึงน่ะจะสอนกินละ เพราะว่าอันสแป้งแจกขนมเฮออันเล็กน้อยทุกคนเลยก็เลยเอาไปตูดนำ <laughs> อืมแซ่บขนมก็ เดี๋ยวไปเฮิร์นสาวพรก็มันนะขนมเลาะบาท คนเอ็ดงานมันเกิดเพิ่นบอกเลยแล้วมื้อแลงเลยแจกขนมนะทุกคน อืมแซ่บ เดี๋ยวมาฮอดเฮิร์นสาวพรแล้วทุกคนเลย เพิ่นอยู่เทิงเฮิร์นเพิ่นได้ เพราะว่าจะสอนบ่ได้ไปเอาทุกคนเฮิร์นสาวพรไปเอา แล้วก็มาแบ่งปันเดียวอยู่เฮิร์นเอานะ แม่เดี๋ยวสิได้ขึ้นเฮิร์นมันก่อนนะ คุณหมอเฮิร์นละปันเดียวแล้วบ่สาวพร
ปั่นชมทงนะ
อืมมาก็พอดี
แต่ว่าอัน
มาก็พอดีเอาเลยนั่นนี่เพิ่นปั่นเรียบร้อยแล้วทุกคน ตัวใหญ่แท้บ่หมูนะ
ไปหอดคือเขาเอ็ดแล้วล่ะ
อืมนี่
อ่ะทงเลิกก็ได้ลูกอ่ะ
เอาถุงเลือกก็เอานี่ ส่งถุงทุกคนเลย ตอนนี้กาจะซอนกะ เอาซีนหมูเรียบร้อยทุกคนไปเสือสะพอนไปเสือถุงเรียบร้อยไปก็เลอะเอานะไปเดี๋ยววันนี้ซอนก็สิได้เมื่อหาให้กินเฮ็ดอยู่คนทุกคน เด็ดอ้อละ ปั่นเดียวแล้วแล้วเขาเอ็ดเสือถุงแล้วแล้วกะ เลยนี่ตอนนี้สอนก็มาฮอดเฮิดแล้วทุกคนสบายดีก็ละ
สบายดีป้าลุง
ขนมจะสอนมาแต่เฮินสแป้งมาให้ลูกสาวทุกคนเลย ไปไปกินเด้อ ไปเล่นมันนี่หมอดเฮิดแล้วเดี๋ยวสอนสิได้ขึ้นไปให้กินเฮ็ดอยู่ก่อนพี่น้องเอ้ยป้ามาฮอดเฮิดแล้วก็ลมแห้งอันนี้นะ ส่วนสอนก็เฮ็ดยังไม่แล้วอยู่ทุกคนขนมเอามาให้ลูกสาวนะถุงนึงก็สอนกินถุงนี้คือขันทวอนน้อย นี่นี่ทุกคนตอนนี้สอนก็ขึ้นมาฮอดเฮิดละได้ได้อยู่ประมาณโลนึงนะทุกคนกิโลปลายก็เดี๋ยวสอนมาเทาะซีนก็มานี่นะได้ทั้งกระดูกได้ทั้งซีนเครื่องในได้ครบทุกคนเลย นี่ โอ้ ได้หลายเติบเลยทุกคนเลยห้าสิบพัน ห้าสิบพันทุกคนเลยเป็นเงินลาวเงินไทยก็ประมาณร้อยประมาณนี้แหละทุกคน เดี๋ยวสอนสิได้เฮ็ดกินก้อนมื้อได้อาหารเกิดแต่เช้าทุกคนสอนสิได้ลาบลาบเอาซีนนะ กระดูกมันไว้แกงเสื้อหน่อไม้ทุกคนนะกระดูกมัน เดี๋ยวสอนสิได้ซอยซีนก็ไม่น่าหายที่ไว้กินก่อน ถือว่า ได้ครบอยู่ทุกคนนั่นอันนี้กระดูก แต่ทรงลายนะหมูมันเยอะมันทุกคนเลยนะ ซีนก็มีอยู่เวลาเดียวสอนสิได้ซอยลาบเอาทุกคนเลยกระดูกมันก็ไว้แกงเสื้อหน่อไม้ทุกคนนี่เดี๋ยวสิได้ซอยซีนลาบผมนู้นนี่เฮ็ด ลาบซีนหมูกินทุกคนเลย เป็นอาหาร เดี๋ยวสิได้ลาบ ซอยลาบก้อนมันนี้นะ อาหารเกิดแต่เช้าเลยทุกคนมื้อนี้ เดี๋ยวมาซอยก่อนทุกคนเอ้ย เดี๋ยวมาซอยซีนก็มานี้นะ ปั่นเดียวกับสาวพ่อทุกคน ซอยซีนลาบก็วันนี้ทำเมนูลาบซีนหมูทุกคนนะมึง หนาวดีแล้วป้าลมก็พัดแห้งทุกคน เฮิรนจนจะปืดทุกคนเลย โอ้ โคตรลมแห้งเลย เจ้าพี่ลมแห้งกระดิกกระดองเลยนี่นะ เพื่อสิฮอดปีใหม่ลมมันแห้งนะทุกคน ระยะปาดมือเจ้าของเฮาเลย มื้อนี้ได้กินอาหารดีแต่เช้าเลยทุกคนเลย อาหารดีที่ว่าต้องได้ซื้อทุกคน กินลาบซีนหมูจะทำเมนูลาบซีน โอ้ยมีดกับพี่เฮาละ อืม หุ่นมันล่มมาเลยนะทุกคนล่มแห้งเลยนะหลังกะซีเฮิรนจะโซนนะต่างปึ้งปังปึ้งปังอยู่ทุกคนเลย เป็นคนกระลกกระลา นั่นกระปาดมือเจ้าของ โอ้ พังเสียงลมนะทุกคน เรื่องแห้งลมนะ โอ้ย อืม ลมขึ้นไป ตอนนี้สอนก็ซอยแล้วแล้วทุกคนเอ้ย อันนั้นเหลือแต่หนังมันกับอันมันทุกคนเอ้ยกับกระดูกนะมันติดกับหนังทุกคนเอ้ยปิ้งกินก็แซ่บอยู่นะนี่เดี๋ยววันนี้สอนสิได้ปรุงเครื่องโคก่อนนะทุกคน ถือว่าได้ถ้วยหนึ่งซีนมัน มีแต่ซีนทุกคนเอ้ยกับป่นมันน้อยๆนึงไป เดี๋ยวมาปรุงเครื่องก็มานี่เดี๋ยวมันเทาะปรุงเครื่องสิได้โคก่อนทุกคนเลยสอนสีโคเอาได้ โคแล้วก็ยังออกมาลาบนะทุกคน เกลือก็เซอร์ให้มันพอรอบเดียวเลยนะ เอาจนรสเกลือว่ำพุ่นนะ บัดปรุงเครื่องก็เซอร์แต่ ข้าวไหม้ก็มาคิดโคทุกคน นี่ ไป ไปโคก็แบบนี้ เดี๋ยวมาโคก่อนนี่หม้อกะใหม่ๆอยู่ทุกคนเลยแต่ดังเซอร์อันเนี้ยเดี๋ยวมันกระดำคือเก้าทุกคนเพราะว่าโซนไซฟืนนะ เซอร์น้ำก่อนยันไฟไม่หม้อทุกคนเลย โคลงไป คือเป็นน่อง โคมันสุกเซอร์คันบิคันเฮาบิเซอร์น้ำนะไฟสีไหม้หม้อเลยทุกคน เซอร์น้ำหน่อยนึงให้มันเฮาเนื้อเฮาหนังนะ นี่ ซอยกับต้นใหญ่เท่าไรทุกคน มันไหวนะซอยต้นใหญ่นะเอ้า เดี๋ยววันนี้กระทามันสุกบัดนี้ ตอนนี้กระพดแล้วทุกคนแต่ซีนหมูยังไม่ทันได้สุกเลย อีกจังน้อยโคมันสุกๆก่อนเอามา ลาบทุกคน ลาบไปได้ลาบหมุนได้ลาบตอนสีก็คือน้อยๆนึงทุกคนเลย นี่ ตัวนั้นกระปรุงได้แหละ ตอนนี้ก็คือสิสุกแล้วทุกคนเลย น้ำมันกระบกเติมแล้วได้ เดี๋ยวสอนสิได้ป่งก็ไหมนะ นี่ ป่งกับปะให้มันเย็น ย่างลาบทุกคนเลยเดี๋ยวสอนสิไปซอยเบอร์พักไปเลยไว้ก่อนมานี้นะนี่ ป่งปะอันนี้ลาบเซอร์มอนี่เลยทุกคนนี่ ถ้ามันเย็นยังลาบไปหาซอยเบอร์พักท่านะทุกคน เดี๋ยวมาซอยเบอร์พักท่าทุกคนเลยสามสีมันเย็น เบอร์พักโบโหหอมฮะจะสอนเด็ดขึ้นมาแล้วนะ อืมตอนใหญ่แท้ ซอยเบอร์พักแล้วพอดีมันเย็นนะทุกคน เพราะว่ามาคิดกับสอนเกมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะ คือกระยามันลงท้ายนะทุกคนเอ้ย พอละ ไปเดี๋ยวไปปรุงเครื่องก็มานี้นะ ผักต้นเยอะก็มีทุกคน ตอนนี้ก็เย็นแล้วทุกคนหลังจากที่ซอยเบอร์พักไปแล้วเดี๋ยวสอนมาปรุงเครื่องก็มานี้นะ ไปกินข้าวแล้วทุกคนเอ้ย ต่อมากับข้าวไหม้กับโคทุกคนเอ้ยนี่ ชิ้นน้อยไม่ต้องเสื้อหลายนะ มาคิด คิดโค นี่ ต่อมาก็ด้วยเบอร์พัก นี่ อือหือ ลาบชิ้นหมูทุกคนเอ้ย อ่าตัว ตอนนี้ก็สวนก็ลาบเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน อืม ตาแซ่บนะเดี๋ยวสวนก็สิได้ตักก็มานี้นะ ตักไปกินก็มานี้นะทุกคนเอ้ย ลาบซีนหมู ซีนหมูป่าทุกคน <laughs> หมูบ้านบ่แม่นหมูป่าเด้อ ตอนนี้ก็แล้วแล้วทุกคนเดี๋ยวตักไปกินก่อนมัน ได้ประมาณ จานหนึ่งพอดีนะทุกคน นี่ ของดีมีน้อยนะทุกคน นี่ เดี๋ยวล่ะไปเดี๋ยวเอาไปกินก็มานี้นะนี่ จานหนึ่งเอเล่เลย
อะไรบะหมี่ก็เยอะไอ้สอนเบา
มามาทุกคน ของอยู่ของกินกันเรียบร้อยละนี่ ลาบหมูลาบซีนหมูกินกับมัน
เว้ย
อีพ่อ กินน้ำหลังทุกคน
เออเนี่ยบะหมี่มาเยอะอ่ะ
ได้มึงกับโท
บะหมี่จะกินแล้วล่ะ
เฮ้ยคนข้าวเช้ามันสอน จะมีเพชรอ่ะ ขันทวนไปลิ้นละ อือหือ
ไอ้คลิปกินง่ายอ่ะกินมันคลิปเนี่ย
เพชรจำขึ้นมา อืม ลองได้กินชิ้นนึงเลยทุกคน เอา มามาทุกคนกินข้าว
เด้อพี่น้อง
ลาบซีนหมู เพิ่งเพิ่งไม่กินนึงค่ะ กะเพิ่ม มันแปะร่วมมัน
อืม
นี่นะ
อืม
กัดมาขึ้นเอาของเพื่อน เอาทุกคนตอนนี้ก็โอเคเนาะเพราะว่าจะส่วนการกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วทุกคนเลยถือว่ามื้อนี้บรรยากาศก็ลมโบดโหยๆก็สีหนาวๆลมพัดน้อยๆนึงนะทุกคนมื้อนี้ก็สอนก็ได้กินอาหารดีพ่อพี่น้องกินลาบซี้นหมูเนาะแต่มีแม่นซี้นหมูป่าพ่อพี่น้องเอ้ยซี้นหมูบ้านว่าช่วงนี้น่ะมีมีเพื่อได้หมูป่าเลยทุกคนนะเอาสำหรับคลิปนี้สอนก็สิได้ขออนุญาตปิดคลิปไว้ส่ำนี้แหละอย่าลืมเด้อพ่อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สอนแน่พอได้มีแฮงให้คลิปใหม่ต่อไปเด้อสวัสดีสวัสดีบายทุกคนพอสอนในคลิปหน้าเด้อทุกคน